สวัสดีครับ พบกับผมกอล์ฟอาร์เซอร์8เป็นเวลา1 ปีแล้วนะครับ ที่ผมได้อยู่ในตลาดหุ้นเนาะ ในวันแรกที่ผมเข้าไปในตลาดหุ้น ก็เป็นวันนี้เดือนนี้ปีก่อนพอดีนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปมันเป็นช่วงของโควิดในระยะแรกนะครับ เซ็ต จำได้ว่าตอนที่ผมเข้าไปประมาณ 1,200 นะครับ แล้วก็ได้ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร ได้เจอการทุบหุ้นปั่นหุ้น เจอทั้ง หุ้นขาขึ้นและก็ขาลง แต่ที่เจอส่วนใหญ่นะครับ ในตลาดหุ้นผมเจอการไซด์เวย์ของตลาดหุ้นมากกว่าครับ ต้องขอบอกว่าการที่จะถือใน ช่วงเวลานั้นนะครับ มันค่อนข้างจะ ยากลำบากพอสมควรเลยครับ ใจดีต้องนิ่งมากๆ เขาถึงได้บอกครับว่าการเล่นในตลาดหุ้นเนี่ย คุณควรมี EQ มากกว่า IQ ครับ ผมเคยได้บอกวิธีเกี่ยวกับ การเลือกหุ้น 6 ขั้นตอนไปแล้วนะครับ แบบสไตล์ผม ก็เลยจะมาบอก หุ้นทั้ง 6 ตัวที่ผมถืออยู่บ้างนะครับ ว่า ผมถือหุ้นตัวไหนบ้าง และมีวิธีการเลือกอย่างไร เพื่อจะเป็นแนวทางในการที่จะให้คุณ ได้ศึกษาต่อไปนะครับ เริ่มที่หุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ AS หรือที่ชาวแร็กนาร็อกรู้จักกันนั่นก็คือ Asia Soft เป็นหุ้นเกี่ยวกับในการให้บริการเกม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าที่ผมเข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ มันมีสาเหตุดังนี้ครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีกำไรสุทธิดีอย่างมากเมื่อ ไตรมาส 63 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งขึ้นจากปี 62 ประมาณเป็นหลายพันเท่าเลยนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่มีอยู่คนหนึ่งครับ ที่ เราคุ้นชื่อกัน เขาก็คือคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยนั่นเอง ในสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เคยเป็นเด็กติดเกมมาก่อน แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรในบริษัทนี้อย่างแน่นอน เขาถึงได้เข้าไปซื้อนะครับ 2 หุ้น BCH หรือถ้าเป็นที่รู้จักกันนะครับ ก็คือบริษัท บางกอกเซนฮอสพิทอลจำกัด โรงพยาบาลในเครือของ หุ้นตัวนี้เนี่ย ถ้าเอาให้รู้จักง่ายๆเลย ก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจที่ผมเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ มันเป็นเพราะว่ากำไรสุทธิดีครับรายได้ก็ดีด้วย และอย่างที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือบริษัทเนี้ย ยังอยู่ในแค่ระดับแบบหมื่นล้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดกลางนะครับ ยังโตได้อีก หุ้นตัวที่3นะครับ นั่นก็คือ EGCO เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ทำไมผมถึงซื้อหุ้นตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องตอบว่า PE ครับ PE หุ้นตัวนี้เนี่ย ต่ำครับ ถ้าเทียบกับ หุ้นตัวอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกัน แล้วก็ อีกอย่างที่สำคัญนะครับ เขาได้ออกนโยบายที่เกี่ยวกับการทำพวกพลังงานทดแทนนะครับ คุณก็ไปอ่านใน 56-1 เองนะครับ ถ้าเกิดว่าจะซื้อหุ้นตัวนี้ อย่างเช่นพวกกังหันลมทำพลังงานน้ำ ทำเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์ หุ้นที่4ครับ หุ้นกันกุล คล้ายๆหุ้นเมื่อกี้นี้เลยครับ นั่นก็คือทำเกี่ยวกับพวกโรงไฟฟ้างบการเงินดี แต่ เขาค่อนข้างจะหลากหลายกว่าครับ เพราะว่าเขารับติดตั้ง พวก โซลาร์เซลล์พวกพลังงานลมอะไรเงี้ยด้วยครับ หุ้นที่5ครับ หุ้น ORI หรือที่เขาเรียกในตลาดหุ้นนั่นก็คือหุ้น Origin นั่นเองครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนาะ ซึ่ง งบการเงินก็ถือว่าดีนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยมันมี ผู้บริหารครับ ที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็มีวิสัยทัศน์ อายุก็ยังน้อยอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนี้ไปนะครับ และก็มาถึงหุ้นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ UTP หรือบริษัท United Paper จำกัด แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมครับทำเกี่ยวกับ กระดาษห่อของ ที่เป็นแพคเกจจิ้งห่อสินค้าอย่างนั้นนะครับ โดย ที่มันน่าสนใจก็เป็นเพราะว่ามันได้รับอานิสงส์จากโควิด -19 นั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อมีการปิดเมืองใช่ไหมครับ คนก็สั่งของออนไลน์มากขึ้น เขาก็เลยมีความต้องการในการใช้กระดาษห่อของมากขึ้น สังเกตได้จาก กำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นในปี 63 เนี่ยครับ ถึง 28% เลยนะครับ ผมก็เลยเข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ สำหรับคนที่ถูกใจก็กด ไลค์ คนที่ เหม็นขี้หน้าก็ dislike นะครับ